ถ้าเกิดว่าเขาโกหกอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องมีมากกว่าที่เขาโกหกแหละอะเพราะว่าบางทีเวลาไปซื้อรถมือสองเนี่ยใครจะไปบอกใช่ไหมว่าชนตรงไหนมาบ้างเป็นอะไรบ้าง สิ่งที่จะแนะนำนะครับเวลาที่เราไปดูรถมือสองเนี่ยในเรื่องของตัวสีอ่ะสีดูยังไงเวลาที่ไปดู แล้วทีนี้เนี่ยคนที่ไม่เป็นเลยสังเกตได้ไหมสังเกตได้นะไม่ยุ่งยากเลยบอกเทคนิคกันเลยว่าดูยังไง สังเกตยังไงว่ารถคันนี้เฮ้ยมันทำสีชิ้นไหนมาบ้าง เพราะว่าสังเกตนะครับอย่างผมให้ดูนะ เวลาที่เราไปดูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นไหมครับสีตัวรถเนี่ยมันจะแยกชิ้นกันเลย เพราะว่าพวกนี้มันสามารถถอดออกได้ใช่ไหมอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวถังนะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายใช่ไหมส่วนบานประตูเนี่ยมันจะแยกชิ้นกันเลยดูตามตะเข็บนะครับประตูด้านซ้ายหลังด้านหน้าซ้ายใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้อ่ะซึ่งถ้าเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูเป็นชิ้น อย่างตัวนี้สีเดียวกันไหมนะครับซ้ายหรือขวาเนี่ยอ่ะสังเกตสังเกตตัวถังโดยรวมก่อนนะว่าสีเนี่ยอย่างตัวนี้เป็นสีเทาใช่ไหมสีเทาก็ดูว่าสีโดยรวมเนี่ยมันกลืนกันไหมแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยสังเกตด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเลยนะครับขออนุญาตเอามือลูบนิดนึง นะ เป็นแบบนี้ สีด้านบนเนี่ยจะจางกว่าด้านล่างเนี่ยจะเข้มกว่า สังเกตตัวโทนสีนะครับตัวนี้ก็สีมันจะหนาๆกว่านะครับก็เหมือนกับสีมันเข้มกว่าอ่ะสังเกตดูได้ เวลาที่เราไปดูรถตามเต็นท์อะไรเงี้ยเขาก็จะล้างจนสะอาดเราสังเกตได้ง่าย แต่ทีนี้รถคันนี้มันจะเป็นฝุ่นนิดนึงจะสังเกตยาก เวลาที่เราไปซื้อรถบ้านเนี่ยผมซื้อรถบ้านเนี่ยผมจะเตรียมผ้าไปหนึ่งชุดนะครับก็เช็ดเช็ดดูบ้างว่าเฮ้ยสีมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าสีมันช่างทำดีมันกลืนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะมองออกอยู่แล้วว่า สีเนี่ยมันเข้มกว่าตัวนี้หรือเปล่า แต่ถ้ามันเข้มกว่าอย่างเนี้ยนะชิ้นเนี้ยทำมานะครับผมก็บอกเลยว่าชิ้นเนี้ยทำมาใช่ไหมสีมันอาจจะไม่กลืน ถึงแม้ว่าสีเนี่ยมันจะเป็นเบอร์เดียวกัน แต่ว่าสีตัวถังรถเนี่ยบางทีมัน เป็นสีเดิม ฉะนั้นมันใช้ไปใช้มาความเข้มของตัวสีเนี่ยมันก็จะซีด ถึงแม้ว่าเป็นสีเบอร์เดียวกัน แต่ว่าทำใหม่สีมันก็จะเข้มกว่าอ่ะอันนี้คือเทคนิคในเรื่องของการดู ก็จะรู้แล้วว่าชิ้นเนี่ยมันทำมานะครับ จะทำมาเนื่องจากการชนหรือว่ารอยขีดข่วนแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่ง บานประตูเนี่ยเวลามันชนมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันก็ต้องถอดออก หรือว่าถ้าไม่ถอดก็ทำคาตรงนี้เลย แต่ว่าสีก็ยังจะเห็นชัดอยู่ คือสมมติว่าถ้าชนตรงนี้มาปั้งใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็ต้องทำ เขาจะไม่ทำทั้งหมด เพราะทำทั้งหมดเนี่ยรับรองว่าเปลืองนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงในต้นเรื่องของต้นทุน ผมก็ทำเป็นบางชิ้นเหมือนกันนะ แต่ก็ให้ทำให้มันดีๆหน่อยอ่ะเออไม่ได้ทำแบบอิเลเคคายแบบตรงนี้สีโดดมาเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำให้มันกลืนกันเพื่อให้มันดูดี แต่เวลาที่เราไปซื้อรถเนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่าเฮ้ยตัวนี้มันทำสีมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามันเข้มกว่าก็แสดงว่ามันทำสีมา ตรงเนี้ยไม่ได้ทำเห็นไหมสีมันจะกลืนกันเลย ก็คือเป็นสีเดียวกันผ่านการใช้งานในเรื่องของตัวรถมาก็จะเป็นโดนแดดโดนฝนโดนคราบอะไรน้ำอะไรบ้างสีมันก็จะเท่าเทียมกัน ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันตรงเนี้ยสีเดิม ตรงเนี้ยสีทำเราจะเห็นอยู่ ผมให้ดูในเรื่องของความต่างของตัวสีเลยนะ ตัวนี้จะเงากว่าแล้วก็มีรอยกระดาษทรายปัดด้วย ซึ่งถ้าเป็นรถเก่าอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ารถเนี่ยมันก็มีครูดกันบ้างมีตำนิดตำหน่อยแล้วก็แก้ปัญหากันไปก็ทำสีให้มันสวยนะครับแต่ว่าถ้ารถใหม่จริงๆถ้าเกิดว่าเราไปซื้อรถ สามสี่ ปีอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าการันตีรถไม่เคยทำสีเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ไปสังเกต นะครับถ้าเกิดว่าเขาโกหกอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องมีมากกว่าที่เขาโกหกแหละอะเพราะบางทีเวลาไปซื้อรถมือสองเนี่ยใครจะไปบอกใช่ไหมว่าชนตรงไหนมาบ้างเป็นอะไรบ้างตาดีได้แต่ร้ายเสียมีความรู้อยู่ในหัวดีที่สุดนะแล้วเวลาอย่างเงี้ยเออเราก็ดูว่าเฮ้ยนี่มันคนละสีเลยนะฝั่งนี้อ่ะตะเข็บชิดเกินไปไหมเวลาที่เรายึดเนี่ยคือถ้าเกิดค่าโรงงานเนี่ยมันจะมีมาตรฐานอยู่ในการยึดนะครับมันก็จะเป็นตะเข็บตามแนวเลยเป็นร่องฝั่งนี้ชิดไปไหมอ่ะเราก็จะมาดูอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งนี้มันอ้าใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้มันมีการถอดแล้วก็มันใส่ด้วยมือคนมาละอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะเออก็จะเป็นแบบนี้เขาจะเห็นรอยกระดาษทรายปัดสีมันก็จะเข้มกว่าด้านบนก็จะออกจางเพราะผ่านการใช้งานมาอย่างเงี้ยผมก็ขายรถบอกตรงๆเลยนะเออว่าตรงไหนมันทำสีมาบ้างแล้วก็มันมีส่วนไหนที่แบบ เอ่อไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ลดตามราคาไป แล้วเราก็จะมายืนมองสังเกตสีโดยรวมอันนี้คือในเรื่องของสีก่อนนะแต่ว่าถ้าอย่างตัวอื่นเนี่ยผมจะ เล่าในคลิปอื่นแล้วกันว่าวิธีการสังเกตเป็นแบบไหนบ้างแบบไหนบ้างเวลาที่เราไปดูเนี่ยก็ต้องสังเกตโดยรวมก่อนว่าเฮ้ยตัวนี้มันทำสีมาใช่ไหมเพราะอะไรก็ต้องหามาจุดสังเกตอีกทีนึงแต่ถ้าสีแบบตรงนี้สีคนละสีใช่ไหม อ่ะตรงนี้คนละสีบานประตูข้างหลังท้ายคนละสีอย่างเงี้ยไม่น่าเอามานะครับคือ หยุดก่อนนะครับสต็อปไว้ก่อนนะก็ต้องมาดูอีกทีว่าเฮ้ยเขาทำสีทำไมเยอะอย่างนี้แต่ดูอีกทีนึงนะว่ามันชนหนักมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสอนในคลิปต่อไปฝากติดตามนะครับ My Car is the best ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยความรู้เรื่องรถนะฮะ